สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสองแม่ลูกนะคะ จะมารีวิวการปัดมาสคาร่าคิ้วให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ของยี่ห้อ laglace คุณแม่พยายามจะกดสีแดงมาแต่กดไม่ทันมันหมดนะคะเหลือแต่สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาปัดคิ้วให้เป็นสีน้ำเงินให้ดูกันมาเลย
หนูปัดไม่เป็นอ่ะต้องทำยังไงเหรอ
ปัดได้เนี่ย
แม่ปัดก่อนแม่ปัดก่อน
พอเราแกะออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะไม่เอาออกมาจะให้ลิบบี้ปัดก่อนเลย
แม่ปัด
เออเธอปัดเลย เป็นสีน้ำเงินไหมเออปัดอย่างนั้นแหละ
ปัดคิ้ว
เออปัดอย่างนั้นแหละ ปัดอย่างนั้นแหละ นี่พี่ปัดเก่งอ่ะเริ่มเป็นสีน้ำเงินแล้วอ่ะ พี่
เสร็จแล้วข้างหนึ่ง
อ่ะทำอีกข้างหนึ่ง
หนูเก่งเหรอ
ใช่ เป็นสีน้ำเงินไหมคะ
หนูรู้เลยตอนแม่พูดอะ
หรอ รู้ว่าอะไร
รู้ว่าต้องปัดแบบนี้
อ๋อเหรอ
ตอนเปิดออกมา เพราะว่าหนู
อ๋อ
ก็เอ๊ะว่ามันเหมือนที่ปัดคิ้วแต่มันเหมือนที่ปัดตาใช่ไหมปัดขนตาแต่มันเหมือนที่ปัดขนคิ้วมากกว่า
อย่าให้เปื้อนหน้าผากสิ โพสท่าดิโพสหน้าจิกจิก ตามมาใหม่ปัดมั่งจะรอดไหมเนี่ย แล้วทุกคนดู ข้างนี้เป็นสีแบบธรรมชาตินะ ส่วนข้างนี้เป็นสีน้ำเงินละ ปัดปัดปัดอะไรวะเนี่ย
ไม่รอดแน่นอนนะเพราะว่าใส่ไหนก็ไม่รอด
ใครอยากเล่นสนุกสนุกแบบเราก็อย่าลืมนะนี่ที่เขียน่คิ้วของ
ใช
laglace เขาออกสีใหม่มาหลายสีมาก
ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อุ้ยใช่ใช่กดที่ตะกร้าได้เลย
โอ้ว่าดีเลยอยู่กับเมียวได้